สวัสดีครับ สวัสดี มื้อนี้มานา นาดง ตีนดงครับ ข้าวขี้ร้ายตายใกล้สิเบิดแล้ว ตายสิเบิดแล้ว พู้นนะ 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 เห็นว่ามีแต่หญ้า หญ้าอิหยังอะ เพิ่นเอิ้นดอกขาวๆ กับดอกสีม่วง เป็นเดิ่น เป็นเดิ่นอยู่ ตายสิเบิดแล้ว อีกฝั่ง ฝั่งนี้ก็เสียหลายอยู่ ถ้ามันถอก ถ้าแม่นถอก ถ้าแม่นได้เกี่ยวก็คือสิบ่ได้ใส่เกี่ยวมือดอก ใส่มือหูดใส่ถุงเอาเนี่ย หูดเอาแต่ฮวงนี่ หูดเอาแต่เม็ดนี่ สิได้พอสามถุงวะ บ่ได้พอสามถุงเนี่ย สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีช่วงสิเข้าบ่ายโมง เที่ยง 56 นาที มื้อนี้มาถางกกไม้น้อยอยู่ในสวนครับ นี่ได้ส่ำนี้ ข้าไปเล่นนาอยู่หั่น เลยได้บ่หลาย ค่อยเฮ็ดไป มื้อใหม่มาอีก ถางไปเรื่อยๆ มื้อนั้นมื้อนี้ก็สิแล้วดอก นี่ทางพี้ยังหนาอยู่ ทางแดนกันกับอ่าว